ข่าวด่วน พบชายแปลกหน้าคลุ้มคลั่งบุกโรงเรียนบ้านวังจาน
วันนี้เวลา แปดโมงครึ่งขณะที่คุณครูและนักเรียนกำลังทำกิจกรรมหน้าเสาธง มีชายแปลกหน้าคลุ้มคลั่งบุกเข้ามาในโรงเรียน โดยผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า คุณครูและนักเรียนกำลังทำกิจกรรมหน้าเสาธง สังเกตเห็นชายแปลกหน้าคนนี้มีอาการคลุ้มคลั่ง มาพร้อมกับอาวุธกำลังวิ่งตรงเข้ามายังคุณครูและนักเรียน ด้านท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเห็นท่าไม่ดี จึงรีบติดต่อเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เข้าระงับเหตุ ซึ่งระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้สั่งการให้คุณครูและบุคลากร รวมถึงนักเรียนหนี และหาที่หลบซ่อนในจุดที่ปลอดภัย
ห้องนี้มีไหมเนี่ย เปิดประตูให้หน่อย พี่เคาะแรงๆเลย ห้องนี้มีไหม เปิดประตูให้หน่อย
ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งมาระงับเหตุ เมื่อมาถึงโรงเรียนบ้านวังจานได้ทำการเจรจากับชายแปลกหน้าแต่ไม่เป็นผล จึงได้ทำการรวบตัวชายคนนั้นตามขั้นตอนและกระบวนการของเจ้าหน้าที่ และสามารถระงับเหตุได้ทันท่วงที นักเรียนและคณะครูทุกคนปลอดภัยดี เพราะทั้งหมดนี้ไม่ใช่เหตุการณ์จริง เป็นเพียงการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ จบข่าว